สวัสดีครับ อู้ เรามาดูเคี่ยงอัดฟางนะทุกคน โอ้เคี่ยงอัดเฟียง <laughs> โอ้ยตายละ เอฟ ซี อุตส่าห์ทำมาเครื่องอัดเฟียงปลาเราจักบาทว่าสัน เรียบร้อยครับเสียใจด้วยกับสาวกเครื่องอัดเฟียงนะทุกคน อู้ เสื้อซ่าบ่ได้อีหลีครับนี่มาหอดแล้วว่าแยกชิ้นส่วนมาสันเรียบร้อย เสียใจกับเอ่อ สาวกเคี่ยงอัดเฟียงด้วยนะทุกคน ที่ต้องการ จะเอาเคี่ยงอัดเฟียงเพื่อให้เราไปใช้งานนะก็ ไม่ทันครับ ชักช้าอยู่ใหญ่ตัดลูกเดียวพี่น้องแหม พูดอะ แยกชิ้นส่วนโส ขากระจ่อง นี่ หมดกัน แล้วก็เคี่ยงนะครับมีเคี่ยงด้วยเดี๋ยวพาไปดูเคี่ยง อ่าส่วนเคี่ยงนะก็สิบเอ็ดแรงครับ เคี่ยงสิบเอ็ดแรง เก่าแต่นิ่ม เก่าแต่นิ่ม นิ่มดีลิเคี่ยงนั่นนี่ เก่าแต่นิ่มป้าเราบอกหนึ่งหมื่นบาทมาเอาไปเลย บักลำบากบักลำบากไม่ได้ขายนะบักลำบากนี่เอาไว้ครับ นี่ท่อสูตรด้วยนะทุกคนนี่สูตรท่อสูตรเข้าใส่มือนี่เลยท่อเข้าใส่เขาไม่ได้ใส่เครื่องนะเขาใส่มือนี่ นี่แหละ ย้อนว่าเราบ่ขายย้อนว่ามันเป็นสูตรนี่แหละ บักลำบากไม่ได้ขายนะครับ แต่เคี่ยงตัวนี้สิบเอ็ดแรงนะทุกคน เคี่ยงสิบเอ็ดแรง ติดนิ่มเดินเบานิ่มนะครับแค่ว่ามันบริล่างจังหน่อย หนึ่งหมื่นบาท มาเอาเลยอู่ปลาเราสนใจโทรครับ ศูนย์หกสองเก้าห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง ไม่ทันก็ศูนย์หกสองเก้าห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นบาทขายครับให้เรา อันนี้ขายของห้างพี่น้อง เหมือนเดิม ตามสูตร อันนี้มันได้อะไรบ้างมันอาจจะได้ยังหรอกพี่น้องผมคอยเบิ่งแล้วเนี่ย กระทะกะน่าจะรอลูกปืนแตกไปแล้วครับกระทะจะหูวะ โอ้กระทะหกหูนี่วะ กระทะหกรูขอบสิบสี่ อันนี้ใส่พวกจ้อย ใส่พวกอีสุ ที เอฟ อาร์ ได้ใส่พวกยิปสันได้นะขอบสิบสี่ แต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่กันแล้วครับอย่างขอบสิบสี่ สิบสี่หกน็อตนะแล้วว่าไปเอาไปใส่รถอีแท็ก แต่ว่าเขาก็ไม่ใส่หรอกมันเป็นเผาดุมไอ้ลูกปืนน้อยครับมันแตกไปละ อะไรไม่น่าจะได้ คานตัวนี้ก็ไม่ต้องคือดอกผมว่า ในนี่ก็ คงสิบ่ได้มีหยังเอาได้อะไรสร้างเขียว ย่องกันมุนปุยแล้วครับ โอ้นะ จักอิหยังไม่รู้ตัดลูกเดียว อู้ตัดข้อเลยบ่ลูกพี่
ไม่ได้
ตัด เป้าเล่นดูหลายแล้วพี่เราหายจะได้
ได้ได้
ตอนนั้นเหล็กตันบ่หรือพี่หรือเหล็กแป๊บวะ
แป๊บครับ
โอ้เหล็กแป๊บครับ
มีใส่ทั้งในเด้นี่
เออ ยางใช้ไม่ได้แล้วครับยางเสียหมดแล้ว อะไรไม่ได้คือ ตัดขายของห้างทั้งเบิดครับ ตัดขายของห้างลูกเดียว ไม่มีอะไรได้สักอย่าง ม้วนมันนี่เอาใส่ได้บ่นี่ม้วนจะเต๋อมันยังนี่ ม้วนจะเต๋อมันยังนี่ก็คงสิไม่พูดอะไรใส่มั้งโอ้ พูดนะมันหลุดเบิ้งเบิดล่ะ มันแล่นหลุดหลุดหลุดลงไปล่ะ ลูกปืนนี่ก็แตกครับนะ ตัวตัวนี้บ่แตกแต่ว่าก็ยางเสียเสียหมดเลย น่าจะ น่าจะได้ ลูกเตะอันเดียวเนี่ยโอ้ เอายังไงนายช่าง
ออกมาบ่น้อง
เชียวสูออกออกไม่ได้ โอ้เสียของลูกพี่มันตอกได้บ่ตุ๊กตานี่มันตอกเลื่อนได้บ่ ถ้ามันตอกเลื่อนได้จะตอกตุ๊กตาเลื่อนมาให้มันตก
บ่ตัดน็อตออกหมดแล้ว
เออเจ้าก็ดึงให้มันตกมาพี่วะเจ้าเสียวสูออกอ่ะเออ
อ๋อยี่ออกอย่างนี้
บ่นี่ไม่โอ้ตุ๊กตามันมีเหล็กเชื่อมล็อกอยู่นี่วะ มันมาไม่ได้
ไม่ยอมมันลงที่เตอ
เอาแผ่นห้องนี่มันออกนี่
ฮ้อน ฮ้อนเด้
นี่เอาตัวห้องนี่มันออกมันก็ออกได้ตัวสู
เฮ้ยคือจะตัดเป็นตัวนี้ลงบ่ตัดน็อตตัวนี้ลงบ่
แต่ยังเจ้าเสียวสูออกนะ นี่เอาเอาตัวห้องนี่ออกก่อนนี่แล้วมันก็ย้อนลงเจ้าก็เสียวสูออกได้
ให้ออกเป็นสิ่งเป็นอย่างแน่นอน
แต่ว่าจับสีเสื้อบ่ได้ดิ อ่ะตัวห้องน่ะเออออก เออ โอ้
อย่างเดียว
โอ้ นั่น เอาออกได้ตัวสู นั่น นั่นออกแล้ว โอ้อีกทางหนึ่ง โอ้ฝนตกแต่เช้าเลยแบบนี้เนาะ
อือ
ไม่ยัง
เด็ดบ่เนาะ
เอาออกไม่สูไหม นั่น เออดึงออกไปทางพุ่นนอกพุ่น
โอ้ยน้อย โอ้ยซอยจังแม่งแต่อู
เอาเดี๋ยวสิโอ้ยไม่ใส่ดูนี่ โอ้หนีมือ
นี่มันสู้คักเนาะ หอนเนาะ
โอ้ตัวล้างมันดึงลงเลยลูกพี่
เออลองตัดตัวนี้ลงก่อนมัน
นี่ไหมเวลาจะยกนี่ปุ๊บตัวนี้มันดึงเจ้าเอาอันนั้นมางัดนี้
ตัวล่างนี่
เออเจ้ายก ยกอันนี้ยกโซ่ขึ้นมาคอยสิงัดนี่ให้ เออ เอาใส่ล่ะยกไหม
อีโน
มันมันมันต้องเอาอันใหญ่ๆกว่านี้ลูกพี่
เพื่อนเอาวะ
โอ้เฮ็ดงานกับเพื่อนแล้วเนาะ เออเอาแล้วนะ นี่เกือบออกแล้วเมีย โอ้ตาย เอาสู้ออกได้พี่น้อง เอาตัวนี้มันคือเขาขึ้นไปเอามันออก มันบ่ออก
ตัดไม้แกนเลยบ่
เอาเบิ่งว่านี่ ง่ายบ่บัดนี้โอ้
โอ้ ย
ย
ว่าก็จะที่เล็กเนาะ
นี่ฮะแต่บอกยังเนาะอู้ระดับสร้างไง เอาตัวนี้ออกวะเออนั่น วับอู้แก้ว
ถอดทีละอย่างออกบาดนี้
เฮ้ยคันแม่นข่อยข่อยบ่ตรวจแล้วแก๊สน้ำออกมุนเบิดเลยแล้วข่อย
โอ้อ่าอันนี้เขาว่าไป นี่มัน ได้ได้นี่
ลูกพี่เขาบอกว่าบ่ต้องเอาไว้ใช้ตัดขายของให้เบิด นี่แยกออกมาแล้วหนึ่งชิ้น วับอ๋อ
พวกนี้คือหลายแต่บาทนี่ ไปเฮ็ดได้อีกก็ต้องบัดนี้
เนาะเจ้าบางนี่เดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งพุ่นนะ อิหยัง โอ้ ย่างตำเสา เดี๋ยวมาดูการบูรณะอู่ครับ นักหนาไปเรื่อยบานปลายไปเรื่อย แต่ก่อนที่ห้องนี้ที่ไปเทมาสอดพุ่นครับ เทสอดพุ่นเพราะต่อทั้งหลังอีกวันนี้ ก็ลูกพี่บอกว่าธรรมดาคนมีตังค์ครับ
เว้าไป
ไปเราว่าธรรมดาคนมีเงินน่ะ
ที่เขาเสมอเนี่ยเอา
เฮ็ดได้ก็บ่น่าเกลียดดอก เห็นบ่
เอ้ย
<laughs> เออนางมันหักอู้
เลยเนาะ อืม
นี่ เจ้าก็เฮ็ดน้องนอนจะนอนหมียัง
นอนนี่ก็ได้เนาะ
เออ
เห็นบ่ เอฟ ซี เขาบอกให้กูเยี่ยมห้องนอนแอมเมนแจบๆนี่แหละ
เออมันสิบ่คือห้องสี่เหลี่ยมบ่ป่ะ มันน้อยโพดเนาะ
สี่เหลี่ยมจะคือกระโหลงรถ
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่นรถบัสรถบัสฮะ
นี่มันได้ห้อง ตัวนี้เนาะดิ
ข้างหลังน่ะ
เออบากบ่บากมันงอมัน
บากแล้วพับขึ้นนี่บ่
อืม
เออเอาพับสุดอันพอดีน่ะเนาะ
อืม
บอกบ่ได้ครับบอกเดี๋ยวสิว่าเราสอน เมื่อวานเจ้าเฮ็ดข่อยเด้
เอาเอานั่นไป เอาตัวตัวมันคือนี่นะ
นี่ครับต่อข้างหลังอีก พูดนะ ตั้งอีกสามเสา พร้อมมุงต่อเทิบมาซาน <laughs> ก็รับเหมาโดยช่างมอน ช่างมอนบ้านว่านะทุกคนนะ
ไม่รู้ว่าไม่ราวคงไม่คิดตังค์อ่ะ
เออช่าง
ยังไม่หลุดเบ้าทางนั้นแหละ
ช่างมอนบ้านว่าครับ รับเหมาต่อเติมทั่วประเทศนะทุกคน
เออบ่บ่ได้ออกเด็กให้เขาเนาะออกเด็กที่เขาให้เขานั่นล่ะ
ไปเลย
นี่ครับเบิ่งแต่สูตรผสมปูนกับพ่อนี่เห็นบ่
สูตรรับเหมาครับ
โอ
ถ้าสูตรรายวันคืออย่างหนึ่งนะ
้ อืม
ถ้าสูตรรับถ้าสูตรรายวันในห้องสิต้องเอาเอาทรายเอาปูนผสมให้มันเข้ากันจะสองชั่วโมงก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำจะสองชั่วโมงให้มันเข้ากันมาก่อนนะ
เออ
จังใส่หินเนี่ยวันนี้
เออ
เออการที่สูตรรับเหมาเนาะใส่นี่ปุ๊บใส่ทรายคนคนหินมาตักเทเลยเฮา
อืม เทเลย
เออ
อืมเบิ่งเบิ่งแต่สูตรการผสมปูนกับพ่อครับนี่
งานเหมาเนาะ
อืม ก็สนใจติดต่อได้ครับผสมปูนแบบสแน็คแจ็ค <laughs> โอ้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 
งออยู่ดี งอรถยันมันของงอดี ทำอะไรนะ
เราเสร็จแนวย่างปลาครับ <laughs> เออ คิดไปแล้วนี่เอา โอเคผมขอเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ